โอเคยุคสมัยนั้น พอถึงวาระหนึ่ง เมื่อสั่งสอนเพียงพอแล้ว กากุสันโธถือหมดวาระ จะต้องไปเวินเวินภาษาปัจจุบันก็บอกว่าเสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นเองครับผม เหลือไว้แต่ พระธรรม ผู้ที่สืบสารพระธรรมก็คือพระอรหันต์ทั้งสิ้น แปลว่ามีก๊อปปี้ ผ่านไป อีกนาน พระพุทธเจ้าพระองค์ต่อมาก็อุบัติขึ้น มีพระนามว่า โกนาคมโน พระองค์ที่สองเนี่ย ได้รับมรดกตกทอดมาจากพระองค์ที่หนึ่ง มาถึงเหยียบโลกก็ป๊อกแป๊กเลยไม่มีใครสอนเป็น born to be มาโดยเฉพาะ เหยียบโลกปุ๊บป๊อกแป๊กเลยได้เลย แล้วมาศึกษาเรียนรู้กับความเจริญเติบโตของโลกที่มันต้องพัฒนาเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปแบบมีมากขึ้นกว่าเดิมแปลว่า มันมีหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาในโลก พระพุทธเจ้าพระองค์ต่อมานี่ก็ต้องรู้เองทั้งหมดทุกประการ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็บอกเล่ากับศิษย์บุคคลอื่นต่อไป องค์ที่สองก็เสด็จดับขันธปรินิพพานต่อไป ยังเหลือแต่ก๊อปปี้ ก็คือพระอรหันต์เราต้องดำรงอยู่ดำเนินต่อไปจนกว่าพระองค์ที่สามจะเสด็จมาอีกทีหนึ่ง มีพระนามว่า กัสสโป กัสสโป กัสสโปนี้ได้รับมรดกมาจากหนึ่งกับสองรวมกัน งั้นความรู้จะมีมากขึ้นกว่าเดิม ความสามารถจะมีมากขึ้นกว่าเดิม ได้รับมรดกมันเต็มๆเลยป๊อกแป๊กเลยทันทีครับ มาจากสปีชีส์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่มีใครมาแย่งชิงได้เลยสปีชีส์นี้ นะสายของใครสายของมันประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น พระองค์ที่สาม กัสสโป ได้รับมรดกจากสอง มาศึกษาเรียนรู้ในระหว่างที่มัน เป็นพระพุทธเจ้าเดินดินเงี้ยวแกงอยู่รู้แจ้งรู้จริงรู้บ้างรู้หมดทุกอย่างทุกประการเพิ่มขึ้นแปลว่ามีพระสติปัญญามีความรอบรู้มากยิ่งขึ้นว่าแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปอีกทีหนึ่ง ต่อมาจึงมีพระองค์ที่สี่ มาเดินดินเงี้ยวแกง เริ่มต้นคือเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองครับท่าน ประสูติมาเดินได้เจ็ดเก้า เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับ วิธีอธิบายนะครับ ดูสิครับว่า สะสมมาจากสามพระองค์รองรับอยู่แล้ว ได้มรดกมาเต็มๆเลย พระองค์ที่สี่มาแอ้มาปุ๊บเดินเจ็ดเก้า เพียงแค่สัตว์เดรัจฉานไก่ ออกจากไข่ปุ๊บก็เดินแล้วช้างม้าวัวควายเช่นเดียวกันหมูหมาเหมือนกันท่าน นั่นสัตว์เดรัจฉานยังทำได้นี่มนุษย์ผู้ จะมารู้สรรพสิ่งทั้งหมดในอนาคตต่อไป คำถามทำไม จะไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเราท่านเกิดไม่ทันเนาะ เนาะ ผ่านไป งั้นพระองค์ที่สี่ โคนาคมโนเนี่ยก็คือปัจจุบันนี้เองครับ นะฮะ สามสิบห้าปี สามสิบหกปี รู้ไหมครับว่า ลุงเป็นคนที่พูดว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงและมีแต่ความเป็นหางกา ประสูติมาลูกพระมหากษัตริย์เป็นคนเดียว มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง เหตุไฉนเล่า พระองค์จึงไม่เอา ก็เพราะว่ามนุษย์บอร์นทูบี มาเพื่อรู้ทุกอย่างมาบอกชาวโลกต่อไปอีกทีหนึ่ง สิ่งที่พระองค์อยากจะรู้คืออะไรคำตอบสุดท้ายอย่าต่อรอง ทำไมล่ะ มนุษย์จึงแก่เจ็บแล้วก็ตาย ถามใครก็ตอบไม่ได้ โดยสำนึก ของพระองค์เองเฮ้ยสักวันหนึ่งพ่อกูก็เป็นเช่นนั้น เมียกูเป็นเช่นนั้น ตัวกูด้วยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ยุติธรรมนี่หว่า ว่าแล้วสิทธัตถะก็ตัดสินใจ เป็นนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงยิ่งยงก็คือไปถามหาคำตอบว่าทำไมวะมันถึงแก่เจ็บตายมนุษย์นี้ ปฏิบัติการเดินทาง ถึงขั้นติดหนังติดเอ็นเอ็นติดกระดูกลุงจะเรียกว่า มีแต่ความเป็นอหังกาอหังกา เป็นแล้วก็เป็นไว้เอาชีวิตเป็นเดิมพันวะ เหมือนกับได้เสื่อผืนหมอนใบ ศีลธรรมไม่มีเลยเสื่อก็ไม่มีผืนก็ไม่มีไม่มีเลย นะ นะ ไปกับม้ากันทกะว่าไป เข้าป่าดงดิบไม่รู้จะตายยังไงไม่รู้ เอาใช่ว่า ไปค้นหาความจริงหรือว่าสัจธรรม ไปกัน มากมายก่ายกองทั้งเดินดินกินข้าวแกงอะไรต่างๆนะสารพัดนอนกลางดินเกียงป่างู ตายแล้วกูหาไม่เจอ บทจะเจอพระองค์ก็อยู่ในตัวเอง อดน้ำอดข้าวหนังติดเอ็นเอ็นติดกระดูก บทจะเจอมาเจออยู่ในตัวเองตัวเองจริงๆจ้า เพียงในน้ำหยดเดียวจากนางสุชาดา ไม่ใช่ข้าวมธุปายาสที่จำมานะโยม มันเป็นน้ำเพียงหยดสองหยดเอง นอนหงายเก๋งหงายหลังฉางอยู่ริมน้ำแม่น้ำเนรัญชรา นั่นแหละครับเจอน้ำสองสามหยด ฟื้นเลยครับ ในวินาทีนั้นแหละครับลุงบอกว่า ฟัง เจ้าชายสิทธัตถะ คือนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงเรียบมีแต่ความเป็นนางกา เอาชีวิตเป็นเดิมพันวันหนึ่งเวลานั้น เมื่อได้รับ น้ำหยดเดียวเอง พลังมาแล้วครับน้ำเป็นยา ภาวะ พระพุทธเจ้าจึงสถิตเสียอยู่ในพระวรากายของเจ้าชายสิทธัตถะณวันนั้นลุงจะพูดว่าพระพุทธเจ้าคือมนุษย์ที่ไม่มีเงาครับท่าน สอง พัน ห้าร้อยหกสิบห้า ปีมาแล้ว นับถึงวันนี้ วันนี้คือวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้าทุ่มกับอีกสี่สิบหกนาที มนุษย์ลุงหงอกมาเล่าให้ฟังตรงนี้ นั่นแหละครับมันบอกบอกถึงอะไร พระองค์เสด็จดับขันธไปตั้งนานแล้วแต่พระองค์ทิ้งสิ่งนั้นเอาไว้สิ่งนั้นลุงจะเรียกว่าพระธรรม พระธรรม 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 พระธรรมคือคำสั่งสอนที่ออกจากพระโอษฐ์เท่านั้น ไม่ใช่มาจากพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกคือศาสนาไม่ใช่พระธรรม งงไหมเนี่ย พระธรรมไม่ใช่บัญญัติ พระธรรมออกจากปากพระองค์โดยล้วนๆเลย ใครก็ตามที่ฟังจากพระโอษฐ์ คนนั้น จะ เข้าถึงตัวเองแปลว่าเข้าถึงพระธรรมได้ง่ายหรือในหนึ่งบอกว่าบรรลุธรรมทั้งหมดได้สบายมากเลย จึงผลิตพระอรหันต์ได้เยอะแยะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พระองค์ เห็นอย่างจึงมีวันมาฆบูชาเกิดขึ้น ไม่งงเนาะไม่งงเนาะกลุ่มสาธุจะรู้ดีตรงนี้ครับท่าน เอาเป็นว่าเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ไปตั้งนานแล้ว สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จริงๆต้องบวกอีกสี่สิบห้าปีครับท่าน เพราะว่าต้องนับตั้งแต่วันวินาทีที่ คำว่าพระพุทธเจ้า อุบัติอยู่ในพระวรกายของเจ้าชายต้องต้องนับตั้งแต่ วินาทีนั้นครับท่าน เรื่องพศ งั้นต้องบวกไปอีกสี่สิบห้าปีนะครับทั้งเดินทั้งวิ่งเพื่อสอนคน บอกคนก็มีผู้รู้ตามก็คือพระอรหันต์พระอรหันต์ก็แบ่งเป็นอยู่สองชนิดปัญญาวิมุตติกับเจโตวิมุตตินั่นเองครับ คนที่มีเจโตวิมุตติก็มีมีอะไรมีฤทธิ์มีเดชนั่นเองครับผม มีฤทธิ์มีเดช เจโตวิมุตติคือมีฤทธิ์มีเดช แสดงในรูปแบบเป็นบุญญาฤทธิ์นะครับ ให้ประโยชน์อย่างเดียว ไม่ให้โทษ สรุปไปแล้วกันนะว่าพระองค์ที่สี่ แสดงกันนะก็มีผู้คนไต่ตามมา โอเคนะครับ ต่อไปดวงอาทิตย์ผู้คนเห็นสามดวงสี่ดวงห้าดวง คำว่าห้าดวง เป็นไปได้ไหมพระองค์ที่ห้า มาแสดงบทบาทบนท้องฟ้าให้มนุษย์ผู้เห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เผยแพร่เผื่อแผ่ปันถามว่าถึงเวลาอย่างครับพระองค์ที่ห้ามีพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตร หรือในหนึ่งบอกถ้ายุคก็ยุคพระศรีอาน ยุคพระศรีอานพระศรีปัจจัยคือยุคกาลียุคนะให้รู้ไว้กาลียุค
ยุคพระศรีอานพระศรีปัจจัยคือ
กำลังร่อน เอาของเสียทิ้งไปอ่อนแอก็ตายไป แข็งแรงก็อยู่ต่อ งงไหมครับ สังเกตไหมฮะ ไวรัสโคโรนาโคโรแมวเนี่ยครับ นั่นแหละครับส่วนหนึ่ง ทำให้มนุษย์เกิดกลียุค เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นหรือยังข้าวยากหมากแพงแล้วเศรษฐกิจไปหมดแล้วดีไม่ดีเกิดสงครามครั้งที่สามด้วยครับ มันจะประเดประดังเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เขาเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าสามดวงสี่ดวงและห้าดวงถามเป็นไปไหมวาระนี้มันเข้าสู่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรแล้วถามว่า ท่านต้องตอบเองฟังจบเพราะสองหารครับท่านเพราะว่าท่านมีสองหู สำหรับฟังลุง เล่าให้ฟังได้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเห็นดีเห็นงามด้วย ลองฟังเสียงใหม่ครับ ดูสิครับหลับตาให้ดีนะครับเผื่อว่าเผื่อว่า จุดๆๆจะเกิดขึ้นในดวงตาของท่าน พร้อมยัง